Unbox กับ J-HERO นะครับ ก็วันนี้นะครับ เออที่พูดเสียงเบาไม่ใช่อะไรเพิ่งหายเจ็บคอ ผมก็จะมาแกะเจ้า สิ่งนี้นะครับผม นี่มันคือ DX Legend Rider Gochizo Set สอง นะครับผม ซึ่งก็เป็นโกจิโซของไรเดอร์รุ่นพี่ สาม ตัวนะ ในชุดเดียวก็จะมีนี่ Decade Build แล้วก็ Zi-O ซึ่ง Mask Rider Gavv อะคอนเซปต์ของมันก็คือของหวานขนมใช่ไหมดังนั้น packaging ของโกจิโซที่เป็นเซตอะเขาก็เลยทำมาในรูปแบบของซองขนมนะ เออ คือในมุมหนึ่งมันก็ดูเก๋กู้ดีนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับผมเลยนะ ผมว่าจะแกะโดยที่ให้มันยังคงดีไซน์แบบนี้ยากนะ ถ้าเป็นคุณคุณจะแกะยังไง ตัดอย่างนี้เหรอ มันก็เสียของใช่ปะล่ะ คือขนมญี่ปุ่นที่มันเป็นแบบว่าห่อเล็กๆอ่ะ เขาก็จะชอบแบบว่าไงอะต่อพ่วงกันแบบนี้เลยฮะ ส่วนข้างหลัง เฮ้ย จากข้างบนอ่ะมันอาจจะดูเหมือนเป็นแยกกันนะ แต่ว่าแถบด้านล่างคือมันต่อกันยาวเป็นองค์เดียวกันเลย อ่ะ ผมถามทุกคนเลย พอคุณซื้อมาเนี่ย คุณแกะยังไงกัน คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ ส่วนมากก็คงแบบอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็เลยแบบว่าลองดูดูแล้วพอจะแบบว่าหาทางยังไงอะให้มันแกะโดยที่แบบว่าไม่ต้องตัดไอ้นี่ให้มันเสียของอะจนกระทั่งผมปิ๊งไอเดียนี้ได้เว้ย ก็คือผมอะ จะเอาคัตเตอร์เนี่ย คัตเตอร์เนี่ยกรีดจากข้างหลังเนี่ย แล้วก็เอามันออกมา เดี๋ยวลองดูนะ ว่าทำได้เปล่า ขออนุญาตถอดแว่นนะ จะพยายามกรีดไม่ให้โดน ไม่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งอะ แล้วก็ไม่ให้โดนตัวไอ้นี่ด้วยนะ โอเค กรีดออกมาประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่ อ่า นี่เรียบร้อย อ่าโกจิโซตัวแรกนะ นี่ดีเคนะ จะเห็นได้ว่าเขา ใส่พลาสติก คลุม ปิดไอ้นี้ด้วยนะ ปิดไอ้ตัวแผงวงจรนะ ไม่ให้มัน ขูดขูดอยู่ข้างใน เพื่อไม่ให้มันเสียหาย ออกได้นะ แน่นอยู่อะเนี่ย อืม นี่ตัวแรกครับผมดีเค มันดูฝืดๆแล้วเนี่ย อืม โอเค มา กรีดตัวต่อไปเลยดีกว่า ชิ้นต่อไป นี่ ชิ้นต่อไปครับผม Mask Rider Build นะ เฮ้ยงวดนี้เขาไม่ได้ปิดวงจรว่ะ อ๋อ ผมเก็ตละ ไอตัวพลาสติกเนี่ย เขาเอาไว้ ล็อกบานพับนะ ไม่ให้มันเผยอข้างใน อ่า นี่ บิล ต่อไป อันสุดท้าย จี โอ โอเค นี่ ในที่สุดก็แกะออกมาได้โดยที่ ไม่ต้องตัดอย่างนี้นะ อ่ะ ให้ดูข้างหลัง เนียนกริบบอกเลย นี่ฮะ โอเค อ่ะ และอีกตัวสุดท้ายครับผมนี่ จี โอ ก็ใส่ตรงนี้ล็อก ล็อกตัวบานพับไว้เหมือนกันนะ อืม นี่ ตอนเอาออกมาแรกๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะฝืดๆไปบ้างนะ คือก็ต้องแบบว่า ขยับเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะชินเอง นี่ ตัวดีเคดอะผมว่าสีมันสวยเลยนะ มาเจนต้า แล้วมันปุกปิกดี ส่วนบิวก็เป็นสีดำมาเลยนะ นี่ แล้วบานพับทั้งสองด้านอะ ก็จะมีนี่นะ Full Bottle ของบิวนะ และบิดแทง เออ เก๋ดี แล้วก็ของ จี โอ นี่ของ จี โอ ก็ นะ ก้าวออกมาก็เป็นนี่นะ นาฬิกาสองข้าง เออ เก๋กูดดี โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับตัวเข็มขัดบ้างนะครับผม เริ่มจากรุ่นพี่สุดเลยนะ อย่าง ดี เค นะ นี่ อ่ะ เห็นชินเบลกาบุผมหยิบมาละ ถูกด้านนะ โอเค เสียบ เออ ก็ตามสูตรของโกจิโซเลยนะ ก็คือพอเป็นโกจิโซรุ่นพี่อะ เสียง ไรเดอร์ มันก็จะแบบว่ามีการ rearrange ใหม่ให้มันมีความแบบว่าเป็นตัวเล็กตัวน้อยขึ้นนะ อย่างของดีเคก็จะแบบว่าปิ้ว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 อย่างนี้เลย เออ น่ารักดี มาดูเสียงท่าไม่ตายกันบ้างนะ โอเค ต่อไป ต่อไปเรามาบิวกันบ้างนะ แล้วก็กด เออ มันดูเจียวจ้าวแล้วมันน่ารักดีวะ แสงหมดยัง คือจริงๆอ่ะ ไอตัวโกจิโซที่เป็น DX อ่ะ มันเป็นพลาสติก โปร่งนะ แต่ผมรู้สึกว่าเซตเนี่ย รู้สึกมันจะไม่ค่อยแบบว่าเปล่งแสงเยอะเท่ากับป๊อปปิ้งกัมมี่กับคูกะเท่าไหร่นะ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า โอเค ถ้าไม่ตายนะ อ่ะ อันนี้คือบิว และตัวสุดท้ายนะฮะ Zi-O ใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะ จริงๆเสียงไอตอน Kamen Rider มันต้องขึ้นสูงกว่านี้นะกูขึ้นไม่ได้ตอนนี้ จริงๆมันต้องแบบคาเมนโอ้ย เสียง เออ เอาเป็นว่าเสียงน้องตอนท่อน Kamen Rider อ่ะ มันขึ้น high note ได้ไม่เท่าเขาไง แอบเสียดายอยู่นะ อ่ะ ถ้าไม่ตาย เออฮะ พอเป็น Zi-O ก็รู้สึกว่า เออ แสงมันเริ่มชายขึ้นมาบ้างนะ โอเค รีวิวโกจิโซรุ่นพี่ สามอันนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับผม เออ ไม่มีอะไรมากแล้ว จบแค่นี้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิว DX Legend Rider Gochizo Set สองนะครับผม ก็ที่ผมซื้อเซตเนี่ยแน่นอนผมชอบ ดี เค และบิวกับ Zi-O อ่ะผมก็ชอบเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าเออ ได้มาก็ดีเหมือนกันนะ นี่เป็นเต้าน้องโกจิโซสามตัว อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง J-HERO และ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรอีก ก็ต้องรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ